ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
อำเภอเบตงจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารหรือครบเจ็ดวัน อุทิศถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะที่วัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลา พระสุนทรวิสุทธานุวัตรเจ้าคณะอำเภอเบตง และเจ้าอาวาสวัดพุทธาธิวาสพระอารามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนายทัดเทพจุทอง ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเบตง ประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวาร อุทิศถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีส่วนราชการและประชาชน พร้อมใจแต่งกายไว้ทุกข์เข้าร่วมพิธีค่ะพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารหรือครบเจ็ดวันในครั้งนี้ จึงเป็นการรวมใจของชาวอำเภอเบตง ในการถวายพระราชกุศลแด่พระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยความอาลัยรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะทางนี้ตามที่คณะรัฐมนตรีในคราวประชุมเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับทราบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเห็นชอบให้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัยในวาระครบ เจ็ด วัน สิบห้า วัน ห้าสิบ วัน และ หนึ่งร้อย วัน แห่งการสวรรคต ทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคและต่างประเทศ ดำเนินการจัดพิธีบำเพ็ญกุศล และแสดงความอาลัย และการจัดกิจกรรม รวมพลังแห่งความภักดีภายในห้วง หนึ่งร้อย วันแห่งการสวรรคต ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช